ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันเก้าร้อยสิบห้า บ่ายวันนั้น อันฉีซานพร้อมด้วยลูกชายคนโตอันชงชิว และลูกชายคนรองอันไคเฟิง เดินทางไปพบกับซุนจื้อตงลับๆที่เยียนจิง เย่เฉินไม่ได้กลับบ้านที่ทอมสันลิเวียล่าในทันที แต่ไปที่วิลล่าของเขาที่อยู่ข้างๆ จากนั้นใช้โทรศัพท์มือถือโทรหาหงเทียนซือหงฉางชิง อาจารย์ผู้รับผิดชอบฝึกสอนและบ่มเพาะวิธีแห่งยุทธที่นี่ ขอให้เขาแจ้งเฉินจือข่ายและหงห้าให้มาพบเขาที่วิลล่า ในเวลานี้เย่เฉินรู้สึกกังวลเล็กน้อย ไม่รู้ว่าจู่ๆเฉินจือข่ายจะหายตัวไปอย่างไร้เหตุผลอีกคนหรือไม่ ท้ายที่สุด ถังซื่อไห่ในฐานะพ่อบ้านใหญ่ตระกูลเย่ ถือได้ว่าเป็นเจ้านายอีกคนหนึ่ง มีอำนาจควบคุมผู้ใต้บังคับบัญชาของตระกูลเย่ทั้งหมด ดังนั้น เฉินจือข่ายในตำแหน่งตัวแทนผู้มีอำนาจเต็มของตระกูลเย่ในจินหลิง นับเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาโดยตรงของถังซื่อไห่ จึงมีโอกาสสูงมากที่อาจถูกใครบางคนจัดเตรียมส่งเขามาเป็นหูตาที่นี่อย่างจงใจ แต่โชคดีเฉินจือข่ายยังคงอยู่ที่ชองเซลิเซ่ ทันทีที่เห็นเฉินจือข่าย เย่เฉินก็ถอนหายใจออกมาด้วยความรู้สึกโล่งใจ พูดตามตรง เมื่อทราบว่าถังซื่อไห่มีเจ้านายอีกคน ภายในใจของเขารู้สึกผิดหวังอย่างมาก ในด้านหนึ่ง ถังซื่อไห่นับได้ว่าเคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่ภักดีที่สุดของพ่อเขา แม้ว่าตนเองจะไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะทำให้เขาภักดีต่อตระกูลเย่ แต่พฤติกรรมเช่นนี้ของเขาทำให้เย่เฉินรู้สึกมีช่องว่างทางจิตใจไม่น้อย ในอีกด้านหนึ่ง ความรู้สึกของเย่เฉินที่มีต่อถังซื่อไห่ก่อนหน้านี้ถือได้ว่าเป็นความไว้วางใจแบบไร้เงื่อนไข สุดท้ายเขาต้องทำงานอย่างหนักเพื่อปกป้องตนเองมาเป็นเวลานานหลายปี นับตั้งแต่เขามาพบตนเองที่จินหลิงในครั้งนั้น ก็ให้ความสนับสนุนตนเองอย่างไม่มีเงื่อนไขมาโดยตลอด แต่เมื่อมาถึงวันนี้ ความจริงปรากฏว่าคนที่เขาทำงานให้อย่างแท้จริง ไม่ใช่ทั้งตระกูลเย่ ไม่ใช่ทั้งตนเอง นี่จะไม่ทำให้เย่เฉินรู้สึกผิดหวังได้อย่างไร เขาในเวลานี้ สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวมากที่สุดคือ บุคคลที่รายล้อมอยู่รอบตัวเขาจะเป็นเช่นเดียวกับถังซื่อไห่ หวาดกลัวมากว่า บุคคลลึกลับผู้นั้นจะวางหูตาจำนวนมากมาสอดแนมรอบตัวเขา เฉินจือข่าย ผงห้า เขาได้รู้จักกับคนทั้งสองเมื่อได้รับฐานะนายน้อยตระกูลเย่กลับคืนมาไม่นาน พวกเขาทั้งสองเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่ตนเองไว้วางใจอย่างมาก หากคนทั้งสองมีปัญหาจริง สำหรับเย่เฉินอาจพูดได้ว่านี่เป็นระเบิดลูกใหญ่ที่โจมตีเข้าไปในจิตใจของเย่เฉินอย่างรุนแรง สิบนาทีต่อมา เฉินจือข่ายและหงห้าที่กำลังฝึกฝนศิลปะการต่อสู้อยู่ที่นี่ ทั้งสองวิ่งเหยาะๆมาจนถึงบ้านพักของเย่เฉิน หลังจากเข้ามาในบ้านพัก เฉินจือข่ายรีบพูดด้วยความเคารพอย่างยิ่ง นายน้อย คุณกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมไม่แจ้งให้พวกเราทราบล่วงหน้า ใช่ อาจารย์เย่ หงห้าก็รีบพูดขึ้นอย่างรวดเร็ว หากคุณแจ้งให้พวกเราทราบ พวกเราจะไปรับคุณที่สนามบิน เย่เฉินยิ้มเล็กน้อย โบกมือพูดว่า ฉันกลับมาครั้งนี้จะอยู่ที่นี่แค่วันเดียว คืนนี้ยังต้องเดินทางต่อจึงไม่ได้แจ้งให้ใครรู้ เฉินจือข่ายถามอย่างสงสัย นายน้อย คุณจะไปที่ไหน ทำไมรีบร้อนเช่นนี้ ไปสหรัฐอเมริกา เย่เฉินตอบออกไปแบบง่ายๆ จากนั้นเขาถามเฉินจือข่ายว่า เหล่าเฉิน ระหว่างคุณกับพ่อบ้านถัง คุณรู้จักเขาดีมากแค่ไหน เมื่อคำพูดนี้กล่าวออกไป เย่เฉินก็ส่งพลังวิญญาณสายหนึ่งออกไปอย่างเงียบๆ ใช้คำแนะนำทางจิตวิทยากับเฉินจือข่ายเพื่อให้เขาตอบตามความเป็นจริง พ่อบ้านถัง เฉินจือข่ายไม่ได้รู้สึกถึงความผิดปกติแต่อย่างใด เขาแค่คิดเรื่องนี้อยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นตอบออกไปตามความเป็นจริงเรียนนายน้อย แม้ว่าพ่อบ้านถังจะเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของฉัน แต่ท้ายที่สุด มีตัวแทนผู้มีอำนาจเต็มที่เป็นเหมือนฉันในหลายจังหวัด หลายมณฑล และยังมีอีกหลายแห่งในต่างประเทศ ดังนั้น ฉันจึงเป็นเพียงหนึ่งในตัวแทนผู้มีอำนาจเต็มหลายร้อยคนของตระกูลเย่ ในอดีตที่ผ่านมา ฉันไม่มีโอกาสได้พบกับพ่อบ้านถังโดยตรง จะได้พบกับพ่อบ้านถังได้เฉพาะในระหว่างการประชุมรายงานการทำงานประจำปีเท่านั้นดังนั้น ฉันและเขาจึงไม่ได้มีการติดต่อกันมากนัก เย่เฉินพยักหน้าเบาๆ ดูเหมือนเฉินจือข่ายและถังซื่อไห่จะไม่ได้อยู่ในเรือลำเดียวกัน เย่เฉินถามหงห้าอีกคนด้วยวิธีเดียวกัน หงห้า ก่อนคุณได้พบฉัน คุณเคยรู้จักถังซื่อไห่มาก่อนหรือไม่ ไม่รู้จัก หงห้าส่ายศีรษะซ้ำแล้วซ้ำเล่า พูดเยาะเย้ยตนเองว่า อาจารย์เย่ ก่อนฉันได้พบคุณฉันเป็นเพียงแค่นักเลงหัวไม้ที่พอมีชื่อเสียงอยู่ในจินหลิง แม้แต่ระดับคุณเฉินฉันยังเอื้อมไม่ถึง นับประสาอะไรกับพ่อบ้านใหญ่ของตระกูลเย่ เมื่อได้ฟังเช่นนี้ เย่เฉินก็รู้สึกโล่งใจอย่างมาก จากนั้นเขาพูดกับเฉินจือข่าย เหล่าเฉิน มีสาเหตุทำให้พ่อบ้านถังต้องออกจากตระกูลเย่เป็นการชั่วคราว ในช่วงเวลานี้ ตำแหน่งหัวหน้าพ่อบ้านตระกูลเย่จึงว่างอยู่ฉันต้องการให้คุณมารับตำแหน่งแทนพ่อบ้านถังชั่วคราว และหวังว่าพ่อบ้านถังจะกลับมาในอนาคต หากเขากลับมา ให้คุณคืนตำแหน่งแก่เขา และให้คุณอยู่ในตำแหน่งรองพ่อบ้าน หากเขาไม่กลับมา คุณจะนั่งอยู่ในตำแหน่งนี้ตลอดไป เชิญจือข่ายรู้สึกประหลาดใจ ถามขึ้นอย่างรวดเร็ว นายน้อย หน้าที่ความรับผิดชอบของฉันไม่เคยนอกเหนือจากการดูแลจังหวัดนี้ ฉันเพิ่งเรียนรู้งาน ยังมีสิ่งต่างๆอีกมากที่ฉันยังไม่เข้าใจ คุณขอให้ฉันรับตำแหน่งพ่อบ้านถัง ฉัน ฉันจะมีความสามารถเช่นนี้ได้อย่างไร เย่เฉินถามเขากลับว่า พ่อบ้านถังไม่ใช่ค่อยๆก้าวมาทีละขั้น เริ่มต้นจากจุดที่คุณยืนอยู่ตอนนี้เช่นกันไม่ใช่หรือ นั่นก็ใช่ เฉินจือข่ายพูดอย่างเชื่องช้า แต่พ่อบ้านถังต้องใช้เวลามากกว่าสิบหรือยี่สิบปีเพื่อก้าวขึ้นไป ความสามารถของฉันยังตามหลังเขามาก อีกทั้งคุณสมบัติของฉันก็ยังไม่เพียงพอ ไม่อาจเป็นที่ยอมรับของทุกคนได้ เย่เฉินโบกมือของเขา กล่าวตัดบทว่า ฉันเป็นผู้นำตระกูลเย่ ตำแหน่งหัวหน้าพ่อบ้านตระกูลเย่ ไม่ว่าฉันมอบให้ใคร แน่นอนว่าคนผู้นั้นต้องมีคุณสมบัติ ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณต้องการตำแหน่งนี้หรือไม่ นี่ ทันใดนั้น เฉินจือข่ายก็รู้สึกถึงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในใจ บทที่ ห้าพันเก้าร้อยสิบหก สำหรับเขา ในทางทฤษฎี ตำแหน่งของถังซื่อไห่คือจุดสูงสุดในสายอาชีพของเขา เดิมที่เขาไม่กล้าคิดละโมบ วันใดวันหนึ่งต่อไปในภายภาคหน้า เขาจะสามารถเข้าไปแทนที่ตำแหน่งอันสูงส่งของถังซื่อไห่ แต่หลังจากที่เย่เฉินชื่นชมและเห็นคุณค่าของตนเอง บางครั้งภายในใจแอบคิดว่า ตราบที่อยู่เคียงข้างเย่เฉิน ทุ่มเททำงานหนักอย่างสุดหัวใจ เย่เฉินอาจจะมอบโอกาสนี้ให้แก่เขาในอนาคต สิ่งนี้สามารถคาดหวังได้อย่างแน่นอน แต่นั่นต้องหมายความว่าหลังจากตนเองอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี และสั่งสมประสบการณ์ได้มากเพียงพอ แต่เขาไม่เคยคิดฝันว่า เย่เฉินจะมอบโอกาสให้เขาทะยานขึ้นสู่สวรรค์ในก้าวเดียว สิ่งเดียวที่เขาเป็นกังวลมากที่สุดในตอนนี้คือ เขากลัวว่าตนเองจะเก่งกล้าไม่เพียงพอ อย่างไรก็ตาม เมื่อมองเห็นแววตาที่แสดงถึงความแน่วแน่อย่างชัดเจนของเย่เฉิน เขารู้ว่าการตัดสินใจของเย่เฉินในครั้งนี้ ไม่เพียงแสดงถึงการยอมรับในความสามารถของตนเอง แต่ยังแสดงถึงความไว้วางใจในความซื่อสัตย์ภักดีของตนเองอีกด้วย ดังนั้นเขาจึงกัดฟัน พูดเสียงดังออกมา นายน้อย ขอบคุณความเมตตาของคุณ ผู้ใต้บังคับบัญชายินดีทุ่มเทกำลังและแรงใจทั้งหมดเพื่อตอบแทน หากไม่อาจทำได้ตามคำพูด ยินดีลาออกด้วยตนเองโดยเร็วในทันที ไม่จำเป็นต้องให้นายน้อยเอ่ยปาก เย่เฉินกล่าวอย่างชื่นชม ไม่ต้องกังวลไป หากความสามารถของคุณไม่เพียงพอ ฉันจะไม่เลือกที่รักมักที่ชัง จะหาคนเข้ามาแทนที่คุณโดยเร็วที่สุดอย่างแน่นอน หลังจากนั้น เขาหันไปมองยังหงห้าที่ยืนสงบนิ่งข้างเฉินจือข่ายอีกคน จากนั้นเอ่ยปากพูดว่า หงห้าคุณติดตามฉันมานาน หลังจากเหล่าเฉินเข้ารับตำแหน่งพ่อบ้านตระกูลเย่ ฉันจะให้คุณเป็นตัวแทนผู้มีอำนาจเต็มทั้งหมดในจินหลิง คุณต้องการไหม ในเวลานี้หงห้ารู้สึกมีความสุขมากอย่างหาที่เปรียบไม่ได้เขาไม่แม้แต่จะกล่าวอิดเอื้อนพอเป็นพิธีแม้แต่น้อยรีบยกมือขึ้นสูงพูดปฏิญาณด้วยความรวดเร็วว่าเรียนอาจารย์เย่ผู้ใต้บังคับบัญชาต้องการเช่นเดียวกับคุณเฉินผู้ใต้บังคับบัญชาจะทำให้ดีที่สุดหากผู้ใต้บังคับบัญชาไม่อาจปฏิบัติตามคำพูดไม่จำเป็นต้องให้อาจารย์เย่เอ่ยปากยินดีลาออกอย่างไม่มีเงื่อนไขดีเย่เฉินพยักหน้าพูดว่าพวกคุณทั้งสองคนไปเตรียมตัวให้พร้อมหลังจากเหล่าเฉินส่งมอบงานในจินหลิงให้หงห้าเสร็จสิ้นเรียบร้อยให้คุณรีบเดินทางไปเยียนจิงโดยเร็วที่สุดฉันจะแจ้งนายผู้เฒ่าให้ทราบล่วงหน้าขอให้นายผู้เฒ่าช่วยคุณเข้ารับตำแหน่งลุล่วงโดยง่ายนั่นทำให้คุณต้องอยู่ที่เยียนจิงสักระยะหนึ่งจัดการเรื่องราวค้างคาที่พ่อบ้านทั้งเหลือทิ้งไว้เมื่องานทุกอย่างเข้าที่เข้าทางคุณสามารถมานั่งจัดการงานต่างๆในจินหลิงในเวลาเดียวกันคุณยังสามารถมาที่นี่เพื่อเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ต่อไปได้หากต้องการเฉินจือข่ายรู้สึกประหลาดใจมากเมื่อได้ยินว่าเขายังได้โอกาสเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ต่อไปเขารีบตอบอย่างรวดเร็วขอบคุณนายน้อยผู้ใต้บังคับบัญชายังต้องการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้อย่างแน่นอนในขณะเดียวกันรับรองว่าจะจัดการงานทั้งหมดได้เรียบร้อยครบถ้วนสมบูรณ์ดีเย่เฉินยิ้มพลางพูดว่าพวกคุณทั้งสองรีบไปส่งมอบงานกันให้เรียบร้อยฉันจะกลับบ้านที่ทอมสันลิเวียล่า